หน้าแต่งตัวจ้า
ใช
นี่ก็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 
่
เฮ้ยบอสมึง
พี่ไอ้
เนี่ยมึงผลักไอ้นี้มึงผลักมันออก
ให้กูอยู่ข้างในไง
ทางร้านนี้ก่อนนะ
เอาแป๊บนึงนะขอเดินมาตรงนี้ก่อน
ถอยมึงถอยดิ
ไอ้ที่ตก
ใครซื้อนอกซื้ออ๋อ
มันมาแล้วบอสได้ยินเสียงประต
ตัด ไอ้นี่ตอนูนี้ไม่ถ่ายรูป
เร็ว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 
ได้ที่ไหน
เร็วก็ออกมาออกมา
ความเขียนคิว
มันโดดมันโดด
ประทับใจมาก
มันโดดบอสมันโดด
โอ้ยแต่ก่อนหนูเขียนคิ้วแบบ
ต่อเร็ว
หนูมากเข้าใจ
เอาหินมากูจะขึ้นไปข้างบน
อะไรใช่ไหม
ใช่
มันโดดไม่ใช่หรอมันโดดเองเหรอเมื่อกี้ auto โดดเหรอ
ไหนไม่
เอาตัวโดดเอาตัวโดดตัวมันชนบล็อก
รอวะรอไปวะ
ตอนนั้นรับแนวโจรมาเลี้ยง
ตอนนี้อยู่ไหนวะ
ไปไหนละ
ให้เขาหมด
เขาหนึ่งกระสุนก็
ด้านข้างด้วยปะข้างนี้ด้วยไหม
เฮ้ยอย่าไปดู
พี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวลองขุดดูดิ
มาแล้ว
อ๋อ
รอย่างพี่นาย
รอยสนุกเลย
หนึ่ง ถามว่าหนึ่งฆ่ากระสุนก็ฆ่ามันจะรอเฮียอะไรล่ะ
มันรู้อ่ะ
เอานี้พากล้อง พากล้องไปบ้าน นี่คือใส่เองเป็นเด็ก
เพราะเราต้องชิปไหมเราต้องชิปดูมันยืนรอนะ
อันนี้ความเป็นใส่กล้อง นี่พี่เอา
เปิดชิปรออยู่
เออชิปชิปชิป
โอเคอันนี้อยู่ตัวเดียวอยู่
นั่นมันชอบเล่นหลอกเออมันเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยได้เล่นหลอกเลย ซื้อหลอก
ซื้อทำไมนั่นน่ะหรอ
เนี่ยมันชอบแบบทำท่าอะไรประหลาดประหลาด
เงียนไกลไหมบอส
เออนี่ตอนตัวเล็ก ตัด
เงียนไกลไหม
ไก่ไม่พกไปเอาในบ้านมึงหยิบเด็กสองก้อนก็ได้กันไกลได้ไหมล่ะ
อยู่ฝั่ง
ไอ้เหี้ยครับ
แต่งวะ
เริ่มเริ่ม
ครับใหม่ตลอดไอ้สัส อ้าวบอสมึงตายอ๋อไม่ใช่
ตัวเล็กอยู่นะ
ที่มันเล่นเล่นทั้งวันไม่เล่น
จริง
อย่าบูลลี่ได้ปะ ที่หนูชอบจนมันพูดอยู่อะ
ๆก็ของเราไอ้เส้น แล้วก็เล่นจะพังอยู่แล้วแล้วก็มีก็เอาไป
สร้างเรื่อยๆพัฒนาการ
หายไปเลย
ก็ไอ้ผ่ามันหนีออกไป
เชื่อดิ
ได้ไงอ่ะ
มันชอบเล่น
มันมีอะไรที่คุณเทส
อ้าวเหรอ มันออกไปทางไหนอ่ะ
ตอนเนี้ย
ออกข้างหลังมันกลัวเรารู้ไอ้เหี้ย
ออกไปตอนไหนวะไอ้เหี้ย
ไม่มันแต่เมื่อเช้า
นี่เดี๋ยวมันขุดดินอยู่มันหนีกูไม่ได้หรอก
มา